อาหารและสารอาหารนะคะ อาหารคือสิ่งที่รับประทานได้ไม่เป็นพิษและก่อให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย ช่วยให้ร่างกายเจริญเติบโต แข็งแรง ต้านทานโรค สารอาหารคือสารเคมีที่เป็นส่วนประกอบของอาหาร เป็นสิ่งที่กินเข้าไปแล้ว มีประโยชน์ต่อร่างกาย ใช้เผาผลาญเป็นพลังงาน ใช้ในการเจริญเติบโตและซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ มี หก ชนิดนะคะ คือคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน แร่ธาตุ และน้ำนะคะ ประเภทของสารอาหารจำแนกออกได้เป็น สอง กลุ่มนะคะ หนึ่ง ให้พลังงานได้แก่คาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมัน สอง ไม่ให้พลังงานได้แก่เกลือแร่วิตามิน อาหารหมู่ที่หนึ่งนะคะ ก็ได้แก่เนื้อสัตว์ไข่นมและถั่วเมล็ด แห้งนะคะ จะเป็นพวกโปรตีนนะคะ ประโยชน์นะคะ ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเจริญเติบโต ร่างกายแข็งแรง มีภูมิต้านทานโรค ช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอของร่างกาย อันได้แก่แผลต่างๆ หรือจากการเจ็บป่วย จะทำจะถูกนำไปสร้างกระดูกกล้ามเนื้อเลือดเม็ดเลือด นะคะ ผิวหนังน้ำย่อยฮอร์โมน ตลอดจนภูมิต้านทานเชื้อโรคต่างๆนะคะ ก็สรุปได้ง่ายๆเลยนะคะ คือจะทำให้เจริญเติบโตและไปซ่อมแซมและสร้างส่วนที่มันสึกหรอนะคะ อาหารหมู่ที่สอง ข้าวแป้งน้ำตาลเผือกมันนะคะ หรือที่ให้สารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตนั่นเองนะคะ ประโยชน์เรารู้อยู่แล้วว่ามันให้พลังงานแก่ร่างกาย ให้ร่างกายสามารถทำงานได้ ทำกิจกรรมต่างๆได้นะคะ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกายนะคะ สรุปให้จำง่ายๆก็คือมันจะให้พลังงานบวกกับความอบอุ่นนะคะ มาดูอาหารหมู่ที่สาม จำพวกผักต่างๆนะคะ หรือสารอาหารที่ได้ก็คือจะเป็นวิตามินบวกกับ แร่ธาตุนั่นเอง ประโยชน์นะคะ ถ้าเรารับประทานเข้าไปจะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงมีความต้านทานเชื้อโรค ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกติ มีกากใยมาก ทำให้ลำไส้เนี่ยทำงานได้ปกติขับถ่ายได้ง่ายนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ อาหารหลักหมู่นี้ก็คือผักต่างๆ เช่น ตำลึง ผักบุ้ง ผักกาด และผักใบเขียวอื่นๆ นอกจากนั้นยังรวมถึงพืชผักอื่นๆ เช่น มะเขือฟักทอง ถั่วฝักยาว เป็นต้นนะคะ แคลเซียมนะคะ พบได้ในนมไข่กุ้งหอยนางรมนะคะ จะช่วยอะไร จะช่วยป้องกันโรคกระดูกอ่อน กระดูกเปราะฟันผุนะคะ ฟอสฟอรัสจะพบได้ในนม ปลาไข่ ถั่ว เนื้อสัตว์ต่างๆเลย และผักสีเขียวนะคะ จะช่วยป้องกันโรคกระดูกอ่อนนะคะ มาดูนะคะ ธาตุเหล็กก็คือจะพบได้ในเครื่องในสัตว์นะคะ พวกไข่แดง ตับเนื้อวัว งาดำ มะเขือ และก็ผักนะคะ จะช่วยป้องกันโรคโลหิตจางนะคะ ส่วนไอโอดีน ไอโอดีนส่วนมากเราจะพบได้ในอาหารทะเลทุกชนิดนะคะ ก็อย่างเช่นเกลือทะเล นมไข่นะคะ ช่วยอะไรก็คือจะช่วยป้องกันโรคคอหอยพอก โรคเออนั่นเองนะคะ ขออภัยค่ะ โรคเออนะคะ อ่ะมาดูโซเดียมพบได้ในนมไข่เนยอาหารทะเลน้ำปลานะคะ จะช่วยควบคุมการทำงานของกล้ามเนื้อระบบประสาท หมู่ที่สี่เป็นพวกผลไม้ต่างๆนะคะ ก็จะให้พวกวิตามินแร่ธาตุ ประโยชน์ก็คือจะทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรงมีความต้านทานเชื้อโรค ช่วยให้อวัยวะต่างๆทำงานได้อย่างเป็นปกติ มีกากใยมากทำให้ลำไส้ทำงานได้เป็นปกติขับถ่ายได้ง่ายนะคะ วิตามินหมายถึงอะไร วิตามินหมายถึงสารอินทรีย์ที่จำเป็นต่อร่างกาย ร่างกายจะต้องการในปริมาณที่น้อย แต่ร่างกายจะขาดไม่ได้เลย ถ้าขาดจะทำให้ร่างกายนะคะ มีความผิดปกติเกิดอาการต่างๆ เช่น เหน็บชาอ่อนเพลียเป็นต้นเลยนะคะ วิตามินที่ละลายในไขมันได้นะคะก็จะได้แก่วิตามิน A D E K เป็นต้น ส่วนวิตามินที่ละลายในไขมันไม่ได้นะคะ ได้แก่วิตามิน B C เป็นต้นนะคะ วิตามิน A พบได้ก็คือจะพบได้จากนมเนย น้ำมันตับปลา ผักผลไม้ จะช่วยบำรุงสายตาผิวพรรณของเราให้สวยและดี สายตามองเห็นได้ชัดเจนนะคะ วิตามินดีนะคะ เราจะพบได้ในตับไข่แดง ไข่แดงนะคะ น้ำมันตับปลา แสงแดดอ่อนๆตอนเช้านะคะ จะช่วยทำให้กระดูกและฟันของเรานั้นแข็งแดแข็งแรงได้อย่างดีนะคะ มาดูวิตามิน อี นะคะ วิตามิน อี พบได้ที่ไหน พบได้ในเนย ไขมันจากพืช ผักสีเขียว ช่วยอะไร จะช่วยควบคุมการทำงานของระบบสืบพันธุ์ให้เป็นปกติ ช่วยสร้างเอนไซม์และเม็ดเลือดแดงของเรานะคะ มาดูวิตามิน เค วิตามิน เค พบได้ใน พวกตับไข่แดง น้ำมันถั่วเหลืองผักและธัญพืชต่างๆเลยนะคะ ช่วยอะไรก็จะช่วยให้เลือดแข็งตัวเมื่อเกิดบาดแผลนะคะ มาดูวิตามินซีนะ วิตามินซีพบได้ในไหน ในผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวนะ เช่นมะม่วงใช่ไหมคะ ที่เราชอบรับประทานกัน ผักใบสีเขียว มะเขือเทศนะคะ วิตามินซีเนี่ยคือจะช่วยเลย จะช่วยป้องกันโรคโลหิตจาง รักษาเหงือกเลือดออกตามไรฟัน เหงือกบวม เป็นหวัดง่ายเนี่ย วิตามินซีนะคะ จะช่วยได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ ส่วนวิตามิน บี หนึ่ง จะพบได้ในพวกปลาไข่แดงเนี่ย ข้าวซ้อมมือนะคะ ถั่วผักใบเขียวนะคะ จะช่วยในการป้องกันโรคเหน็บชานะคะ วิตามิน บี สอง ส่วนมากเราจะพบได้ในไข่นมตับปลาถั่วผักใบเขียวนะคะ จะช่วยป้องกันโรคปากนกกระจอก บำรุงผิวหนังของเรานะคะ วิตามิน บี ห้า นะคะ จะพบในเนื้อสัตว์ นะคะ จะช่วยป้องกันผิวหนังแตกแห้งบำรุงผิวหนังนะคะ วิตามิน บี หก จะพบนะคะได้ในพวกนมไข่ตับต่างๆนะคะ ช่วยป้องกันโรคประสาทเสื่อมปวดบวมมือตามมือเท้า วิตามิน บี สิบหก พบในพวกตับไข่เนื้อสัตว์ต่างๆ ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดงสร้างโปรตีนนะคะ มาดูอาหารหมู่ที่ห้า น้ำมันและไขมันจากพืชและสัตว์ก็จะให้ไขมันประโยชน์ก็จะให้พลังงานแก่ร่างกายสะสมไว้ใต้ผิวหนังส่วนต่างๆ ให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย และร่างกายจะดึงออกมาใช้นะคะ เมื่อเวลาจำเป็นนั่นเองนะคะ เราจะแบ่งสารทดลอง เราจะแบ่งสารทดสอบอาหารมีดังนี้นะคะ หนึ่ง จะมีสารไอโอดีน สอง มีสารละลายเบเนดิก สาม จะมีสารละลายคอปเปอร์ซัลเฟต และสารละลายโซเดียมไฮดรอกไซด์นะคะ สี่